หลักเป็นแหล่ง <laughs> ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะบางทีก็เปิดไว้นะคะถ้าไปใจคนเสมอนะคะสวัสดีค่ะพี่อุ้มสุภาพรสุนทราวิรัตน์นะคะสวัสดีค่ะน้องกายขอบคุณมากๆเลยพี่แต้มก็เข้าบ้านเพื่อนเนี่ยเราคือไม่สามารถที่ไปนั่งด้วยนานๆแต่ว่าถามว่าเปิดไว้ไหมเปิดค่ะเปิดไว้นะคะแต่ว่าถามว่าฟังตลอดไหมชื่อแบบไม่ถนัดอยู่ดี <laughs> นะคะ ก็ คือพอสะกดไปแล้วเนี่ยไก่อาจจะแบบกอดกันด้วยนะคะจริงๆบางคนนะคะไม่ต้องว่าใครหรอกไก่บางทีไก่ก็ยังมองเลยว่าอีไก่คนนี้ไก่ไปกอดมาหรือยังนะคะคือบางทีเราก็ได้แค่ติดตามเนาะลักษณะมาศนะคะสวัสดีค่ะนะคะโปรไฟล์สวย <laughs> ยาวๆทักทายกับแม่สำรวยนะคะสวัสดีนะคะน้องจูนบอกกอดกอดกอดค่ะกับน้องนีนี่ด้วยนะคะน้องนีนี่ก็บอกกับน้องจูนว่าทักทายจ้านะคะพี่พี่นุ้ยนะคะสวัสดีค่ะน้องชันทักโอ้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรเลยที่เราจะให้กับเพื่อนๆได้นะคะหนึ่งเลยกำลังใจสองมิตรไมตรีต้องเป็น หมื่นนะคะ นะคะตอนนี้คือเขามุ่งเป้าไปที่แสนกันแล้วนะคะนะคะยายาวก็บอกกับคุณก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะ <laughs> ก็พอว่าจะปิดบ้านจะปิดบ้านนะคะก็มีมาอีกนะคะ <laughs> ก็ไม่น่าที่จะปิดได้เลยนะที่ เหมือนอย่างเราได้รับอะไรมานะคะเราก็คือจะต้องส่งแบบนั้นนะคะกลับไปให้นะคะกลับไปให้เนาะแค่คันเดียวนะคะไปได้แค่คันเดียวคือถ้าไปสองคันแล้วมันจะเริ่มงงอะเริ่มงงนะคะบางทีตัวเราเองเราไป โล่งโปร่งสบาย หน้าฝนก็ ดีนิดนึงนะคะอากาศก็จะเย็นนะคะนะคะสวัสดีน้องบ่าวแอดนะคะหมอลำมาแล้วขอบคุณมากๆเลยหมอลำก็มาให้กำลังใจนะคะเข้าบ้านเพื่อนเนี่ยเราคือไม่สามารถที่ไปนั่งด้วยนานๆแต่ว่าถามว่าเปิดไว้ไหมเปิดค่ะเปิดไว้นะคะแต่ว่าถามว่าฟังตลอดไหม ทักทายกับพี่เทพถาปัดนะคะทักทายค่ะนะพี่เทพถาปัดทักทายกับยายยาวพยาบรรดาศักดิ์นะคะสวัสดีมีความสุขนะครับยายอ้วนนะคะบอกสวัสดีจ้ากับเวลาพิสูจน์นะคะในแต่ละคนนะคะ ทานอาหารกันนะคะทานอาหารกันเลยนะคะ เพราะว่า เช้าเช้ากำลังใจก็เป็นอย่างดีสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ให้ทุกๆท่านนะคะได้มี เขาเรียกอะไรนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะ <laughs> ชื่อก็เพราะนะคะแล้วก็ สุธีก็มานะคะจ๊ะเอจ๊ะเอนะคะน้องจุนก็บอกทักทายกับพี่พรชัยโขมวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็น้องปุ้ยก็ทักทายกับน้องจุนคนสวยจุ๊บๆนะจินบุรีนะคะน่าจะไปน่าจะไปเจอเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่แต้มก็กลับบ้านดึกนะคะ <laughs> กลับบ้านเดินตาวิ่งวิ่งด้วยนะคะวันนี้นะคะคือไม่รู้ว่า แอปอันนั้นไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะวันนี้รีบหายมากเลยนะคะ สวดมนต์ก็จะแบบสวดแต่บทแบบบทสั้นแล้วตอนนี้นะคะ นะคะก็ได้แค่ทำวัดอย่างเดียวนะคะบทอื่นไม่ได้ทำขอบคุณมากๆค่ะยายอ้วนนะคะที่มาให้กำลังใจส่งกำลังใจกับไก่โน่นะคะยายอ้วนก็บอกว่าสวัสดีจ้าเบาแอดนะคะน้องบอกดีนะคะจริงๆนะคะคุณล้นเลิศบอกว่าเดินไปด้วยกันครับนะคะทุกท่านเวลาเพื่อนเรานะคะท้อถอยนะคะเราก็จะได้ช่วยกันดึงช่วยกันดันนะคะเพื่อนค่านะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจเลยนะคะ อุ้ยโปรไฟล์สวยแสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนเลยเพราะเมื่อเช้าไก่ไปยังบ้านไงคะตอนนี้ก็จะงงแล้วอ้าวพอหันมาบ้านนี้ทักหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีอีกนะคะเอ๊ะเราทักทายไปหรือยังเนาะบ้านนี้ก็เหลือสองมื้อบางทีอะไรก็ไม่รู้คือตอนนี้เริ่มเริ่มงงๆกับตัวเองแล้วนะคะ คือเราจะอาศัยความแบบสะดวกอะนะคะแค่คันเดียวนะคะไปได้แค่คันเดียวคือถ้าไปสองคันแล้วมันจะเริ่มงงอะเริ่มงงนะคะบางทีตัวเราเองเราไปนะคะเราจะไม่มีโอกาสที่ได้พูดคุยและซักถามเพื่อนๆนะคะเนี่ยการเปิดบ้านเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราก็จะได้ อุตส่าห์แบบมาส่งกำลังใจให้กับน้อง <laughs> นะคะ เนี่ยดูสิเนี่ยนะคะคือไก่บอกเลยว่าก็จะรู้สึกว่าอู้คนนู้นก็อันนี้ว่าอันนี้อร่อยคนนี้ก็ว่าอันนี้อร่อยนะคะน้องบ่าวแอดก็บอกว่ายายอ้วนสวัสดีครับนะคะก็ทักทายเนาะ ชื่อเอ่อชื่อเป็นความมั่งคั่งร่ำรวย <laughs> นะบางคนก็เย้าเย้าหยอกหยอกเนาะนะคะนะยายอ้วนก็ทักทายกับน้องพรด้วยนะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีน้องแบงค์นะคะจิรพลสาธรนะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งเลยนะคะที่ฝนตกนะคะวันนี้ ฝนก็ได้โปรยปลายลงมาตั้ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องมนโอวาปฏิมากรนะคะก็ได้มาทำหน้าที่นะคะแต่ก็รู้สึกว่ามันมันเฉอะแฉะ <laughs> มันเฉอะแฉะ มันเฉอะแฉะไปนิดนึงนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอืม นี่จะไปไหนมาไหนไม่อยากไปเลย <laughs> เพราะว่าอ่าหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะไปจำไม่ได้แล้วทักไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และโดยส่วนตัวนะคะบางทีเนี่ยอ่าพอเข้าไปบ้านใครก็คือจะสวัสดีคุณล้นเลอะค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะคุณล้นเลอะก็บอกเวลาพิสูจน์ใจคนเสมอด้วยว่าสวัสดีทักทายครับนะคะแล้วแต่ว่าเขาจะเปิดตอนไหน <laughs> เขาก็จะแบบขึ้นไม่นานอ่ะยาวๆเขาบอกเขาเล่นโตใจดีๆที่มีมาให้นะคะนะคะคุณล้นเลอะนะคะก็บอกกับน้องพรนะคะสวัสดีครับนะคะพี่เทพถาปัดทักทายกับคุณอำไพนะคะสวัสดีมีความสุขนะครับ นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ได้เลยนะคะน้องจิรพลก็ทักทายกับยายาวนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องจิรพลก็ทักทักทายกับแม่สำรวยนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่พรชัยก็ทักทายกับพี่เทพนะคะสวัสดีครับผมนะคะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่แบบนี้นะคะยายาวทักทายกับยายอ้วนนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวยสวยสวยมากๆ สดใสเลยน่าจะสองชั่วโมงนะคะน้องปุ้ยก็ทักทายกับพี่แต้มไปแล้วเนาะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเนาะนะคะก็ บอกตามความเป็นจริงเลยนะคะเวลาที่ไก่จะไปกอดเพื่อนไก่ไม่สามารถที่จะไปกอดทางทางมือถือได้นะคะไก่กอดไม่เป็น <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่มีกำลังใจนะคะที่ มีมาให้เนาะนะคะก็เป็นมิตรไมตรีที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้มา อีกอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็อาจจะแบบได้ฟังตลอดไหมไม่ได้ฟังตลอดนะคะแต่ก็คือจะได้ยินได้ยินนะคะเพราะไก่จะเปิดเปิดไว้เนาะเปิดไว้ไปนะคะที่มาเติมกำลังใจให้ในวันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีนะคะให้นะคะก็ทักทายกันนะคะคุณล้นเลอะก็บอกว่าสวัสดีครับคุณอำไพนะคะคุณอำไพก็ทักทายกับบ่าวแอดหมอลำจวดนะคะนะคะก็ จากที่เรารู้สึกว่าบางทีเราก็มีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ได้ฟังเพลงเนาะนะคะไม่ต้องขออภัยด้วยนะคะลมสักค่ะฝนตกเหมือนกันค่ะนะคะจริงเนี่ยนะคะ ก็ โปรยปลายมานะคะทั้งวันนะคะตั้งแต่เช้ามาอะไรทานอาหารโน่นะคะ <laughs> น้องมนวันนี้ก็ยืนพื้นเป็นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเรียบร้อย <laughs> น่ารักน่ารักนะคะเนี่ยแหละค่ะนะคะก็คือตอนนี้นะคะ อีสานก็มาแล้วนะคะใต้ก็มาแล้วนะคะ จำไม่ได้ว่าทักไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และโดยส่วนตัวนะคะบางทีเนี่ยอ่าพอเข้าไปบ้านใครก็คือจะหนาวนี่จะไม่มีแล้วนะคะตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสำรวยแฟนเพจนะคะสวัสดีค่ะแม่สำรวยแวะมานะคะเนี่ยแหละค่ะมองไปตรงไหนนะคะก็สดชื่นเขียวขจีไปหมดเลยช่วงนี้นะคะพอได้รับน้ำฝนมาแล้วโอ้นะคะ ค่ะทักทายกับพี่พรชัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่พรชัยนะคะพี่พรชัยก็ทักทายกับพี่โสภาทัศนมาศนะคะสวัสดีครับผมนะคะ ก็ปกติแล้วตัวรอก็ยังรอค่ะ <laughs> คนรอก็ยังรอนะคะคนที่ยังไม่ถึงฝั่งฝันก็ทำกันนะคะทำกันแล้วก็ไปส่งกำลังใจนะคะจับไม้นะคะ กับใครเนาะนะคะ นะน้องจุนก็บอกสวัสดีค่ะพี่นุ้ยนะคะพี่ แต่เช้านะคะอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆหยุดเป็นช่วงๆตกเป็นช่วงๆนะคะก็ให้ความชุ่มใจใต้คอมเมนต์ตัวเองด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะได้นะคะ ตามไปเนาะทักทาย นะคะจับไม้จับมือได้นะคะ คุณล้นหลังมากนะคะ น้องนีนี่ก็บอกว่ากอดกอดกอดจ้านะคะ แล้วน้องนีนี่ก็ทักทายกับพี่พรนะคะ นะคะแบตเครื่องเล็กก็น่าจะอยู่เยอะนะคะเพราะว่าชาร์จไว้เนาะนะคะพี่สุธีบอกแบบ ทักไปก่อนนะคะทักไปก่อนเลยช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปทำงานแล้วค่อยกลับมาทักทายกันงานตัวไปก่อนเลยถ้าเกิดว่าไก่รู้ว่า ในที่ที่นั้นไม่คุ้นเคยกับไก่นะคะยาวๆนะคะก็ทักทายกับคุณอัมภัยด้วยนะคะนะคะคอมเมนต์ก็จะแบบตอบช่วงละนิดช่วงละหน่อย <laughs> นะคะแต่ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะคะเพราะส่วนใหญ่คลิปนะคะป้าบอกว่าป้าไปเยี่ยมบ้านบ้านต่อนะคะขอบคุณมากๆค่ะป้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะนะคะก็ช่วงเวลาอย่างนี้นะคะพอหน้าฝนเนี่ยค่ะ ก็จะมี